ซลล์ในร่างกายฟังทุกคำที่คุณพูดกับตัวเอง คุณอาจพยายามกินคลีนออกกำลังกายนอนเร็ว แต่อาการป่วยก็ยังไม่หาย ไม่แข็งแรงขึ้น ยังไม่รู้สึกสดชื่นเหนื่อยง่ายอยู่ทุกวัน ลองถามตัวเองดูว่าคุณกำลังพูดอะไรกับตัวเองอยู่ทุกวัน ร่างกายของเราไม่ได้ตอบสนองกับแค่อาหารหรือยา แต่ตอบสนองพลังงานจากความรู้สึกของคุณ ถ้าคุณกินวิตามินมาดีแค่ไหน แต่ในใจยังรู้สึกไม่พอ คุณนอนครบ 8 ชั่วโมง แต่ในหัวมีแต่คำว่าเหนื่อยจัง เซลล์ข้างในของคุณเนี่ยก็จะเชื่อว่าคุณกำลังแย่ แล้วมันก็จะทำงานแบบนั้นจริงๆ การเยียวยาร่างกายที่ถูกต้องไม่ได้เริ่มที่วิตามิน แต่มันเริ่มจากคำพูดที่คุณพูดกับตัวเองซ้ำๆทุกวัน ลองเปลี่ยนประโยคง่ายๆว่าขอบคุณร่างกาย ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ที่ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วร่างกายคุณจะเริ่มเปลี่ยนทันทีที่คุณเปลี่ยนคำพูดกับตัวเอง ส่วนใครที่อยากมีคำพูดไว้พูดกับตัวเองทุกวันแบบไม่ซ้ำในเรื่องต่างๆ อย่างสุขภาพ การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ ความสำเร็จ ความสุข ความสงบใจ สามารถอ่านเพิ่มได้ในหนังสือ 111 Affirmation เป็นหนังสือ Pocket Book ที่พกพาง่าย เมื่อไหร่ที่คุณมีความคิดลบๆกับตัวเอง ให้เปิดหนังสือเล่มนี้พูดประโยคเชิงบวกสวนเข้าไปเลย หรือจะเปิดทุกเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ เป็นเหมือนการ self talk เพิ่มพลังใจจากข้างใน ใครสนใจก็พิมพ์ 111 ถ้ามาจากคลิปนี้จะได้ราคาพิเศษ ขออวยพรให้คุณสุขภาพดีหน้าเด็กลงไปด้วยกัน รักทุกคนค่ะ